Peter Schiff นะครับได้ออกมาบอกกับท่านผู้ชมและสาวกเกี่ยวกับ Bitcoin ว่า MicroStrategy หรือ Michael Saylor จะทำให้ราคา Bitcoin ถึงกับลงไปในหลุมศพเลยทีเดียว และเขาจะพา Bitcoin ไปถึงความซิปนั่นแหละครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็ไปติดตามชมในคลิปนี้ด้วย มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ เนื่องจากวันนี้เราแนะนำท่านว่านะครับ เรื่องข่าวนี้เป็น Flood News ครับ Flood News ตรงที่ Peter Schiff นะครับ และ ซี อี โอ ของ MicroStrategy เนี่ยนะครับ วางแผนพาบอกว่าไอ้ Michael Saylor เนี่ยนะครับ หรือ MicroStrategy เนี่ยเป็นจุดใหญ่ที่ทำให้ราคา Bitcoin ถึงความบรรลัยนะครับ หรือลงหลุมศพไปเลย ฉะนั้นรายละเอียดเป็นอย่างไร ผมต้องย้ำนะครับ อันนี้คือ Flood News คือข่าวที่เขาเรียกว่าเป็นพยายามที่จะทำให้เม่ามีการเทขาย หรือมีการที่ทำให้ราคาบิตคอยน์ร่วงนะครับ คือเหมือนกับเป็นข่าวที่ชวนเชื่อนะครับ พยายามที่จะทำให้คนเนี่ยที่อยู่ในอุตสาหกรรมตัวอื่นเนี่ยในสินทรัพย์ตัวอื่นๆที่เป็นแฟนคลับที่ไม่ใช่บิตคอยน์จริงๆอ่ะนะครับ ออกจากตลาดไปเพื่อให้บิตคอยน์เนี่ยไม่มีแรงซื้อนะครับ เพิ่มขึ้นไป ฉะนั้น Peter Schiff นะครับ ถือว่าเป็นคนที่ short บิตคอยน์เป็นอีกคนหนึ่งเลยนะครับ ที่ short บิตคอยน์คือพยายามที่จะไปเก็งกำไรในราคาบิตคอยน์ที่มันต่ำนะครับ เพื่อจะได้กำไรนั่นเอง คือเขาอยู่ฝั่ง future นะครับ ฝั่ง spot ไม่ต้องห่วงนะครับ ราคาบิตคอยน์ตอนนี้มันต้องขึ้นแน่ ทองคำก็ต้องขึ้นเหมือนกัน แต่คราวนี้ทองคำนะครับกับบิตคอยน์มันก็ต้องแข่งกันนะ ว่าตกลงแล้วใครจะเป็นเจ้าแห่งราคากันแน่นะครับ ฉะนั้นเราต้องเข้าใจก่อนนะว่า ซี อี โอ ของ Euro Pacific Capital นะครับ คือนาย Peter Schiff นี่เองเนี่ยครับ ก็เป็นคนรักทองคำอย่างเป็นชนิดจิตใจเลย ก็คือคนที่ทำธุรกิจในทองคำ ไม่งั้นเขาไม่ได้ออกมาพูดนะครับ เกี่ยวกับโจมตีบิตคอยน์หรอกนะครับ หนึ่งคือเขาพยายามเขาอยู่ในตลาดฟิวเจอร์ด้วยนะครับ ที่กระแสที่เชียร์ให้บิตคอยน์เนี่ยลงนะครับ แล้วเขาเนี่ยพยายามที่จะแซะบิตคอยน์เพื่อให้แรงซื้อมันไม่สามารถไปต่อได้ ฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับ โดยเซเลอร์นะครับไม่สามารถที่จะนำเอาบิตคอยน์ของเขาเนี่ยไปที่หลุมศพได้ หวังว่าหลังจากนี้ไม่นานนายเซเลอร์จะเอาคืนด้วยการโพสต์บทความที่เกี่ยวกับทองคำที่ถูกขโมยในสุสานของฟาโรห์ในอียิปต์นะครับ เพื่อบ่งบอกว่ามันไม่สามารถที่จะมีใครขโมยบิตคอยน์ของคุณไปได้ แม้ว่ามันจะตายไปแล้วก็ตามนะครับ ฉะนั้นหลังจากนั้นไม่นานนะครับ นักเทรดบิตคอยน์จำนวนมากก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็น ว่าบิตคอยน์สามารถถูกส่งต่อให้ลูกหลานได้ในอนาคต ผ่านเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทองคำที่จะต้องทำได้เหมือนกันนะครับ แต่ก็ยังคงเสี่ยงที่จะถูกขโมยมากกว่าบิตคอยน์นั่นเอง ฉะนั้นเรื่องราวในวันนี้เป็นการโต้ตอบนะครับของทั้งสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งชอบทองคำฝั่งหนึ่งชอบทองคำและก็ตลาด Bitcoin Future อีกฝั่งหนึ่งชอบตลาด spot นะครับ แล้วก็ซื้อสะสม Bitcoin ไว้ในระยะยาวนะครับ ฉะนั้น ก็ ทาง Peter Schiff เนี่ยก็ได้ออกมาแซะนะครับนาย Michael Saylor เนี่ยก็คือว่า Bitcoin ของเขาไปที่หลุมศพได้นะครับ ไม่สามารถเอานำไปที่หลุมศพได้คือไม่สามารถที่จะนำออกมาถ่ายทอดให้กับคนอื่นได้ หรือให้ลูกให้หลานได้ จริงๆมันก็ไม่ยากนะครับ ให้แค่รหัสผ่าน ไอ ดี อีเมล นะครับ ให้แค่นั้นเองนะครับ ในการ ในการให้คนอื่นต่อนะครับ ให้ลูกหลานได้ก็คนที่ เป็นเจ้าของนะครับ บิตคอยน์ก็สามารถมอบให้กับคนอื่นได้เหมือนกันนะครับ อีกหน่อยมันจะมีเทคโนโลยีอื่นแหละ ที่จะสามารถรับรองได้ว่าคนนี้มีความประสงค์ที่จะให้คนนั้นจริงๆนะครับ เหมือนกับมรดกนะ ก็สามารถทำได้แน่นอน แต่ทองคำเนี่ยผมบอกมันก็มีข้อดีนะครับ คือมันเป็น physical มันน่าเชื่อถือได้ แต่ถ้าเกิดพอนานไปนะครับ มันก็เสี่ยงที่จะถูกขโมย เห็นไหมครับ อย่าง ไอ้ Fast Fast to Furious นะครับ ก็ไอ้พระเอกโดมินิกโทเรโตนะครับ ก็แบบโจมตีผู้ร้ายนะ ในบราซิลอะนะครับ ในประมาณภาคห้าหรือภาคหกเนี่ย ผมก็จำไม่ได้ น่าจะภาคห้านะครับ ก็เข้าไปขโมยทองคำนะครับ ก็คือใช้รถยนต์เนี่ยเข้าไปยกตู้เซฟทั้งหมดเลยนะครับ ในนั้นมีทองคำมีเงินเพียบเลยนะครับ เห็นไหมว่าเงินกับทองคำทำให้ผู้ร้ายเนี่ยสูญเสียมูลค่านะครับ หรือสูญเสียความมั่งคั่งไปจำนวนมาก เพราะว่า เก็บเป็น physical อย่างเดียวนะครับ มันเขารู้จุดอ่อนอยู่แล้วว่าเขาจะเข้าไปขโมยยังไง เห็นไหมครับว่าทองคำก็มีจุดดีจุดด้อยก็แล้วก็มีจุดดี บิตคอยน์ก็มีจุดดีแล้วก็จุดด้อย แต่ผมก็บอกเลยนะครับว่า บิตคอยน์ยังไงก็ never die ไม่มีวันตายอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมในคลิปนี้ด้วยกัน และผมหวังว่า Bitcoin นะครับจะราคาไปได้อีก และที่นาย Peter Schiff นะครับได้ออกมาโจมตี Michael Saylor อย่างรุนแรงเนี่ยคือต้องการให้คนที่ ไม่ได้เป็นแฟนพันธุ์แท้ใน Bitcoin นะครับก็ถอยห่างจาก Bitcoin ไปซะหมดกำลังใจโดยที่ Bitcoin ตอนนี้มีแนวโน้มที่จะขึ้นได้อีกนะครับถึงแม้ว่ามันจะมีบางช่วงที่ราคาปรับฐานก็ก็ตามแต่มันจะขึ้นไปได้อีกเนื่องจากอะไรนะครับเนื่องจากเฟดไม่สามารถที่จะควบคุมอัตราเงินเฟ้อได้ดังนั้น Bitcoin ไปแน่นอนนะครับแต่อยู่ที่ว่ามันจะไปแรงหรือทรงๆอยู่ในราคาที่ โอเคนะในราคาระดับกลางนะครับที่พอ โล่งใจได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมในคลิปนี้ด้วยกันและผมฝากท่านผู้ชมนะครับที่จะเป็นกำลังใจให้กับช่องเรามากยิ่งขึ้นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามเรามีสี่ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube ไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับในกลุ่มนะก็เข้าไปหาเพื่อนหาพ่อหาแม่หาพี่หาน้องหาอาจารย์หาที่ปรึกษาได้เลยในนั้นนะครับแล้วก็แนะนำว่าให้ส่งมาที่เพจที่เดียวนะครับแล้วผมจะส่งลิงก์ไปให้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ติดต่อเข้ามาด้วยกันและผมหวังว่าช่องของเรานะครับก็จะ เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พอร์ตการลงทุนของท่าน moon ไปด้วยกัน Bitcoin จะ go to the moon ไปด้วยกันพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันนะครับกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ